เทคนิคในการบริการนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคที่ได้อ่านในรีวิวจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า TripAdvisor นะคะ มาแชร์เพื่อนๆว่า เอ้ย เคสเหล่านี้หรือว่าสิ่งที่เป็นเทคนิคเหล่านี้เนี่ย ก็สามารถเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ เรื่องที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของภาษากายค่ะทุกคนก็คือ คือมนุษย์เนี่ยมีสิ่งที่เราพูดออกมาเนี่ย เราเจอลูกค้าเราเจอใครเนี่ย เราพูดออกมาเนี่ย มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสิ่งที่เราคิดหรือว่าสิ่งที่เรารู้สึกอะนะคะ ก็คือเราไม่ได้พูดออกมาทั้งหมดในสิ่งที่เราคิดและเรารู้สึก เพราะว่าถ้าพูดออกมาคงจะพูดไม่ไหวเนาะ วันหนึ่งคงจะเยอะมากเลย คราวนี้เนี่ยเขาก็เลยว่ามนุษย์เนี่ยก็แสดงออกหรือว่าสื่อสารทางอื่นอีก ซึ่งไม่ใช่แค่คำพูดนั่นก็คือภาษากายนะคะ ภาษากายของผู้ให้บริการส่วนมากที่มักจะทำให้เราแบบเกิดปัญหา บางคนอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมันทำไมฉันถึงเกิดเรื่องนี้ ทำไมลูกค้าถึงไม่โอเคกับฉัน ฉันทำอะไรลงไป อ๋อ นะคะ แล้วเราไม่ได้สื่อสารอะไรเลย เรายังไม่ได้พูดอะไรด้วยซ้ำ แต่ลูกค้าก็ไม่ชอบหน้าเราแล้ว ลูกค้าก็โกรธเราแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออันนั้นแหละ มันก็คือเป็นเรื่องของภาษากายที่เราสื่อสารไป อย่างเคสนี้นะคะ ที่แอนได้อ่านในรีวิวของลูกค้าก็คือว่าลูกค้าก็เขียนว่าในการเช็คอินของโรงแรมแห่งหนึ่งเนี่ยลูกค้าก็เยอะมากเลยในช่วงเช็คอินนะคะ ทุกคนนะก็ต่างมาเช็คอินไว้เวลาเดียวกัน คราวนี้เนี่ยลูกค้าท่านเนี้ยก็รู้สึกว่าพนักงานที่มาดูแลเขาในเรื่องการเช็คอินเนี่ยไม่มืออาชีพ ไม่มืออาชีพยังไง เขาบอกว่าหนึ่งไม่ friendly ก็คือไม่สร้างความสัมพันธ์ ไม่สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า อาจจะไม่ได้มีการยิ้ม ไม่ได้มีการสบตา ไม่ได้มีการ เอ่อ เอี้ยวตัวเข้าหา คือภาษากายที่บอกว่าเออเหมือนกับว่าเราไม่อยากสร้างความสัมพันธ์ด้วย เช่นอาจจะรีบมากนะคะ แล้วก็ดูการที่มาเช็คอินเนี่ยคือไม่สนใจแล้วก็เพิกเฉยมากๆ ซึ่งเราอะมั่นใจว่าพนักงานนะไม่มีใครเพิกเฉยลูกค้าหรอก แต่อาจจะมีอาการบางอย่าง ซึ่งเช่น อยู่กับลูกค้าท่านนี้ใช้ปากกาชี้ว่าให้ลูกค้าเซ็นตรงนี้ แล้วก็ตาไปมองที่ลูกค้าอีกคนนึง หรือคุยกับลูกค้าคนนี้ เอ่อ คนนั้นตะโกนมาก็ไปคุยกับคนนั้น ทั้งๆที่เรากำลังคุยกับคนนี้อยู่ อันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งภาษากายที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราเพิกเฉยนะคะ แล้วลูกค้าท่านนี้ก็บอกว่าพนักงานมีความรีบร้อนมาก เหมือนกับว่าอยากทำให้มันจบๆไปเสร็จๆไปสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็อาจจะต้องแก้ด้วยการแบบเวลาที่เราอยู่กับใคร เวลาที่มันยุ่งๆ เราอยู่กับลูกค้าคนนี้ ก็ให้เราแบบโฟกัสที่เขา ฟังเขา ถ้าไม่เข้าใจถาม จดนะคะ ในสิ่งที่เขาขอทวนออเดอร์ ก็คือโฟกัสเป็นรายๆไป เพราะเราไม่สามารถหรอกที่จะแบบทำแบบทุกคนในเวลาเดียวกัน และลูกค้าก็รับไม่ได้เหมือนกันที่เราจะแบบดูแลทุกคนได้ในเวลาเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นถึงเป็นเหตุผลที่ว่าเวลาที่มีกรุ๊ปเช็คอินหรือว่ามีการเช็คอินจำนวนเยอะๆเนี่ยแผนก reception หรือว่าแผนก front office เนี่ยค่ะ เขามักจะขอความช่วยเหลือจากแผนกอื่นๆ ให้ไปช่วยต้อนรับนะคะ อาจจะเสิร์ฟ welcome drink อาจจะพาลูกค้าไปส่งที่ห้อง อาจจะช่วยกันทำอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าเวลาที่ลูกค้ามาแต่ละคนนะเราก็ต้องให้ความสำคัญกับแต่ละห้องนะคะ พอไม่มีใครไปช่วยหรือว่าเอาไม่อยู่รับมือไม่ได้เนี่ย ก็จะเกิดคำตำหนิแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษากายอันนี้เป็นแค่ยกตัวอย่างเคสนะคะ ภาษากายเนี่ยจึงสำคัญเวลาที่เราทำอะไรออกมา ลูกค้าก็ตีความได้หมดเนาะว่า เอ้ยมันพอเราเดินเร็ว เราเดินจากเขาไปเร็วๆเราลุกพรวดพราดแล้วก็เดินไป มันก็เหมือนกับว่าเออเราเพิกเฉยหรือเราเราไม่แคร์เขาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นภาษากายเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับงานบริการนะคะ จะทำอะไรก็ต้องแบบเออคอยดูตัวเองอะว่าภาษากายเรามันดูมืออาชีพแบบอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ข้อที่สองก็คือเทคนิคการสร้างความประทับใจข้อที่สองคือ คุณต้องรักษามาตรฐานของคุณก่อนหมายความว่าอะไร หมายความว่าอะไรที่เราสัญญากับลูกค้า อะไรที่เราประกาศออกไปแล้วว่าเราจะให้ อะไรที่ลูกค้าก็คาดหวังหรือ assume อยู่แล้วว่าคาดเดาอยู่แล้วว่าต้องได้นะคะ กับสถานที่แห่งนั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นโรงแรม ความสะอาดของที่พักอ่ะก็ต้องมาอันดับหนึ่งใช่ไหม เพราะว่าเขามาพักนะคะ เขามาพักอาหารที่สะอาด ถูกหลักอนามัยรสชาติดี อันเนี้ยก็คือให้เราโฟกัสเยอะนิดนึงในยุคปัจจุบันสำหรับ Product หลักของเรา เช่นมีเคสหนึ่งเป็นเคสที่ลูกค้านะคะ เข้าเช็คอิน ก็ปรากฏว่าลูกพนักงานพาไปผิดห้อง อันนี้ก็พลาดไปข้อหนึ่งแล้วนะคะ พอไปถึงห้องปุ๊บ ไปเจอหยดน้ำที่ตกอยู่บนพื้นห้องอ่าลูกค้าก็ไม่ชอบละ เพราะว่าห้องนี้คงไม่สะอาดอะเพราะเพิ่งคงเพิ่งทำความสะอาด และไม่มีใครมาเช็คนะคะว่าเออทำความสะอาดเรียบร้อยดีหรือเปล่าอ่ะก็เปลี่ยนห้องให้ลูกค้าอีกพอไปห้องที่สองไปเจอเศษอาหารนะคะ เม็ดถั่วอยู่บนพรมอีก คืออันนี้เราเรียกว่ามันคือ product หลักของเรา เพราะฉะนั้นแต่ละองค์กรเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญกับสินค้าหลัก ตกลงสินค้าหลักเราคืออะไรถามตัวเอง แล้วก็กลับมาถามตัวเองว่าเฮ้ยมันดีพอหรือยัง อย่างของแอนอะ แอนก็คือสินค้าของเราก็คือหลักสูตร ทุกครั้งหรือว่าทุกปีเราก็จะคิดหลักสูตรใหม่ แล้วก็เราก็จะถามตัวเองว่าเออมันดีพอหรือยัง ก็คือเราก็จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องกลับไปดูสินค้าหลักของคุณว่าสินค้าหลักของคุณน่ะ มันดีแล้วหรือยัง ถ้ามันไม่ดีนะ อย่างสมมติว่าเคสเนี้ย เจอน้ำที่หยดบนพื้น เจอถั่วบนพรม ลูกค้า ลูกค้าท่านเนี้ย เพื่อนๆแผนกอื่น ไม่ว่าเขาจะไปคิสคลับ ไปห้องอาหาร ไปสระว่ายน้ำ ไปสปา เพื่อนแผนกอื่นจะทำให้ลูกค้ามีความสุขได้ยากมาก เพราะลูกค้าคนนี้กำลังแบบว่าไม่พอใจ กำลังแบบไม่ชอบ กำลังอยากตำหนินะคะ ลูกค้าก็จะหาเรื่องเราได้ง่ายๆ คือแบบมันเหมือนอะไรขวางหูขวางตาไปหมดอะ เหมือนเราทะเลาะกับใครสักคนหนึ่งอะไรมันก็ไม่ดีนะคะ ถัดไปเทคนิคที่สามก็คือเราจะต้องมีทักษะหนึ่งที่มันเป็นทักษะถาวร forever สำหรับนักบริการก็คือว่าเราต้องมี sense of urgency หรือทักษะความตระหนักถึงวิกฤต ถึง ภาวะเร่งด่วน ที่เหมือนกับว่าเราต้องรู้ว่าเคสนี้ด่วน โดยที่ไม่ต้องให้ใครมาบอกเรา ไม่ต้องให้หัวหน้ามาบอกว่า เฮ้ยเธอเคสนี้ด่วนนะ รีบไปจัดการให้ลูกค้าเลย เฮ้ยรีบเอานี้ไปให้ลูกค้าเลย นี่คือด่วนมากอะไรเงี้ย เราต้องมีเซนส์ของเราว่า เฮ้ยอันนี้ด่วน ซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะของ เช่น คำตำหนิของลูกค้า อันนี้ก็ต้องทำให้ด่วนเลยนะคะ ซึ่งบางคนไม่มีเซนส์ตรงนี้ไง เวลาลูกค้าตำหนิแล้วก็แบบ เออระเหยลอยชาย ให้ลูกค้ารอเป็นชั่วโมงชั่วโมงอย่างเงี้ย ลูกค้าก็ยิ่งปีดเข้าไปใหญ่นะคะ สอง ของอะไรที่เสียแล้วต้องใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวัน หรือว่าลูกค้าต้องใช้อย่างเงี้ย เราก็ต้องซ่อมด่วนนะคะ เราก็ต้องมีเซนส์ตรงนี้ สาม เรื่องอุบัติเหตุ เรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตทรัพย์สินเงินทองของลูกค้าหรือของเราเองนะคะ หรืออันที่ห้า เช่นพวกแบบวัตถุดิบ อุปกรณ์อะไรที่เราใช้เป็นประจำแล้วมันก็ใกล้จะหมดแล้วเนี่ย เราก็ต้องด่วนนิดนึงให้ความสำคัญกับมันในการสั่งซื้อ เพราะฉะนั้นทักษะเนี้ย ทักษะของการมี ความตระหนักรู้ในเรื่องของภาวะเร่งด่วนเนี่ย เป็นเซนส์ที่ทุก คนในส่วนของการให้บริการต้องมีแล้วก็ต้องรู้ ก็คืออันดับแรกต้องรู้ก่อนว่าอะไรต้อง ต้องด่วน พอรู้แล้วก็คือต้องทำนะคะ ฝึกให้เป็นนิสัย เพราะเวลาที่ลูกค้าจะตำหนิเราเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ ที่ทำให้คนโมโหเราได้โดยง่าย ก็คือมันควรจะด่วนแต่เราไม่ด่วนให้เขาอย่างเงี้ย เคสนี้นะคะ มีตัวอย่างก็คือ เป็นเคสของลูกค้ารายหนึ่งที่ จองห้องพักแหละ ผ่าน โอ ที เอ โอ ที เอ เนี่ยก็คือเป็นพวก Agoda Booking dot com อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจองผ่าน โอ ที เอ มา แล้วพอมาถึงโรงแรมมาถึงหน้างานปรากฏว่า Booking ของลูกค้าไม่ขึ้น ซึ่งลูกค้าก็มี การจ่ายชำระเงินเรียบร้อยนะคะ ก็แสดง ว่าเอยจ่ายช่องทางนี้ช่องทางนั้น อย่างเงี้ยให้กับโรงแรมดู แล้วโรงแรมเนี่ยก็ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งในการ ที่หน้า front นะคะ ประสานกับ reservation reservation ประสานกับ เว็บไซต์ โอ ที เอ ก็ลูกค้ารู้สึกว่า เฮ้ย อันเนี้ยฉันเดินทางมาไกลมากเลย ที่จะมาเที่ยวแล้วก็มาพักที่นี่ แต่ว่าเธอให้ฉันนั่งรอแบบเฉยๆเลยชั่วโมงครึ่ง พวกเธอนี่ช่างไม่มี sense of urgency เลย เนาะ ลูกค้าแม้กระทั่งเขียนให้ในรีวิวนะคะว่าจริงๆแล้วพนักงานควรทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ เขียนมาเป็นข้อๆเลยนะคะ คือแอนว่าพนักงานก็รู้แหละว่าจะต้องทำแบบนั้นแบบที่ลูกค้าแนะนำ แต่ในกระบวนการนะมันอาจจะใช้เวลา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวิธีแก้ไขก็คือเราต้องรีบอัปเดตลูกค้าว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ เราทำอะไรให้เขาได้บ้าง ในขณะที่เขาเหนื่อยๆมากับกระเป๋าใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยเรามีห้องให้เขานั่งพักผ่อนไหม ล้างหน้าล้างตาไหม หรือว่ามีเครื่องดื่มอะไร หรือมีอาหารอะไรที่พอจะให้ลูกค้าทานเล่นในระหว่างรอได้ไหม ในระหว่างรอเราแก้ไขปัญหานะคะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นเคสที่ลูกค้ารู้สึกว่า เออ พนักงานที่นี่เนี่ยไม่ได้ถูกฝึกมาให้รับมือกับภาวะฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ทักษะนี้เป็นทักษะที่จำเป็นนะคะ เพราะว่าปัญหาในการให้บริการมันเกิดขึ้นอยู่ในทุกๆวันอยู่แล้ว มันเกิดขึ้นเพราะว่าเรากำลังให้บริการมนุษย์นะคะ คนเหมือนกับเรา เพราะฉะนั้นคนแต่ละคนก็มีเรื่องราวหลากหลายที่จะเข้ามาหาเรา เพราะฉะนั้นคุณก็ต้อง ฝึกทักษะนี้แล้วก็รับมือให้ดี มันก็จะช่วยให้เราผ่านพ้นเรื่องราวภาวะเร่งด่วนนั้นได้ อันนี้ค่ะก็เป็นสามเทคนิคในวันนี้นะคะ ที่จะฝากไว้ เทคนิคที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของทวนให้ก่อนจากลานะคะ ภาษากายที่เราแสดงกับลูกค้าในแต่ละ แต่ละ ช่วงของการบริการ แอนคิดว่าในช่วงที่เราอารมณ์ดีลูกค้าอารมณ์ดีอย่างเงี้ยภาษากายไม่ค่อยมีปัญหา แต่จะมีปัญหาตอนที่ลูกค้าโกรธเราเราโกรธลูกค้าอะไรเงี้ยภาษากายจะเริ่มแย่ละหรือว่ามีภาวะที่ไม่ไม่ปกตินะคะ สอง เราต้องรักษามาตรฐานขั้นพื้นฐานให้ได้ก่อน ก่อนที่จะสร้างความประทับใจหรือไปวาวลูกค้านะคะ และอันที่สามก็คือพนักงานถ้าอยากจะสร้างความประทับใจให้ลูกค้าคุณต้องมี sense of urgency ก็คือความทักษะถึงความตระหนัก ถึงวิกฤตหรือว่าภาวะเร่งด่วน เพราะถ้าเราไม่มีเซนส์ตรงนี้เราก็จะไม่ตอบสนอง ในสิ่งที่คนตอบสนองอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วคนที่เขารอเราเขาก็จะ ไม่พึงพอใจนั่นเองอ่ะก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะคะ ขอให้กำลังใจกับผู้ผู้ที่ให้บริการลูกค้านะคะในทุกๆสาขา เพราะว่างานบริการเนี่ยเป็นงานที่ ต้องใช้ความละเอียดอ่อน แล้วก็ต้องใช้ประสบการณ์นะคะ ค่อยๆพัฒนากันไป แล้วก็วันหนึ่งเราก็จะมีความสุขกับงานที่เราทำ